ก็ดูแปลกดีเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาชม อินทผลัม พันธุ์อเมดดาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ก็อายุ2 ปีนะครับท่านผู้ชม ลงปลูกวันที่ 20 มิถุนายน 63 นะครับ ก็ต้นใหญ่พอสมควรนะครับท่านผู้ชม ครับ ต้นสูง ก็ประมาณ 5 เมตรได้นะครับท่านผู้ชมต้นอายุ แค่ 2 ปีนะครับ โคนลำต้นนะครับเท่ากับ ถัง 200 ลิตรนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีหน่อออกมาเยอะทีเดียวนะครับ ต้นนี้ก็ออกจั่นเป็นปีแรกนะครับท่านผู้ชม ออกมา2จั่นนะครับ จั่นนี้นะครับ ผสมเกสรไม่ติดหรือว่าติดก็ประมาณ 2% นะครับท่านผู้ชม ส่วนจั่นนี้ ติดนะครับท่านผู้ชม แต่ลูกกับ ร่วงหมดจั่นนะครับท่านผู้ชม ไม่มีเหลือแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ ส่วนจั่นนี้นะครับผสมไม่ติดนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่มีร่วงเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชม ผมก็ว่ามันแปลกๆอยู่นะครับท่านผู้ชม ทั้งที่ผสมเกสร ห่างกันแค่ ไม่กี่วันนะครับท่านผู้ชม ส่วนจันทร์ที่ผสมไม่ติดนี้นะครับ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ นี่วันที่ 17 นะครับท่านผู้ชม จันทร์ที่ผสมติดนะครับ ห่างกันแค่ 3 วัน แต่จันทร์นี้ร่วงทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ดูก้านจันทร์ก็ปกตินะครับท่านผู้ชม ไม่ได้แห้งตายนะครับท่านผู้ชม ก้านจันทร์ก็ปกตินะครับ ในส่วนจันทร์ที่ผสมไม่ติดกลับไม่ร่วงนะครับท่านผู้ชม ถ้าปล่อยไว้นะครับ ก็คล้ายๆกับ องุ่นนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือผสมติดนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือผสมไม่ติดนะครับ มีลักษณะเป็น3แฉกบ้าง2แฉกบ้างนะครับ ถ้าไม่เอาออกนะครับท่านผู้ชมก็ จะเป็นลักษณะ เหมือนกับ เป็นพวงขององุ่นนะครับท่านผู้ชม คล้ายๆนะครับ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ก็ให้ครบ5 เดือนนะครับก็จะมาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับที่ ผสมไม่ติดนะครับ มันมีลูกที่ผสมติดอยู่นะครับ ผมก็จะมาชิมเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง ผสมติดกับผสมไม่ติดนะครับ รสชาติ จะแตกต่างกัน หรือไม่นะครับท่านผู้ชม ก็ไว้ครบ150 วันหลังผสมเกสรนะครับก็คือวันที่20 กรกฎาคมนะครับ ถึงจะครบ5 เดือนนะครับท่านผู้ชม มาชิมกันนะครับว่า รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมก็ มาชมแล้วนะครับว่าจันทร์ที่ผสมไม่ติดนะครับ ลูกกลับไม่ร่วงนะครับท่านผู้ชม ไม่ร่วงเลยแม้แต่ ลูกเดียวนะครับท่านผู้ชม แต่จันทร์ที่ผสมติด กลับร่วงหมดนะครับท่านผู้ชม ไม่เหลือแม้แต่ ลูกเดียวนะครับ ลูกเหี่ยวร่วงไปเฉยๆครับท่านผู้ชม ก็ดูแปลกดีเหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะครับ ว่าทำไมถึง เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ พบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ